สวัสดีครับ คลิปนี้เฮียมาแชร์สูตรดริฟกาแฟ สูตรขายดีของที่ร้านให้ ตามคอนเซปต์เดิมนะ ถ้าเฮียสอนน้องให้ขายดี เฮียก็ขายดีด้วย ไปะเริ่มทำกันเลย สำหรับแก้วนี้เสิร์ฟแบบเย็นเป็นสูตรแก้ว 20 ออนซ์เฮียใช้กาแฟคั่วกลาง 20 กรัม ที่เลือกใช้คั่วกลางเพราะเราเสิร์ฟเป็นแก้วใหญ่ อยากได้รสชาติที่หอมฟุ้งและเข้มข้น ปรับเครื่องบดเป็นเบอร์ 3 คือความละเอียดใหญ่กว่าน้ำตาลทราย เทคนิคการปรับเบอร์บดก็ง่ายๆ ถ้าอยากได้กาแฟที่เข้มให้เราบดละเอียด ถ้าอยากได้ light ๆเบาๆให้บดหยาบหน่อย เฮียใช้ถ้วยดริปขนาด 2 ครับ วัสดุเป็นพลาสติก ที่เลือกใช้พลาสติกเพราะถ่ายเทความร้อนได้ดี และราคาไม่แพงสำหรับมือใหม่ โดยขั้นตอนแรกให้เราใช้น้ำร้อนดริปเพื่อล้างกระดาษกรอง และปรับอุณหภูมิของ dripper โดยถ้าเสิร์ฟเป็นเมนูเย็นจะใช้น้ำร้อนอุณหภูมิ 90 องศา จะได้กาแฟออกมาแบบเข้มข้น แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบกาแฟที่เข้มหรือขมให้ลดอุณหภูมิน้ำลงเป็น 85 องศา จะได้รสชาติกาแฟ light ๆเบาๆ ออกเปรี้ยวนิดหน่อยแบบผลไม้ อัตราส่วนน้ำต่อกาแฟที่ใช้ดริปหรือว่า ratio ก็คือ 1 ต่อ 15 คิดง่ายๆก็คือเราใช้กาแฟ 20 กรัม แสดงว่าเราต้องใช้น้ำร้อนในการดริป 300 ml สูตรดริปสูตรนี้รสชาติจะออกมากลมกล่อมหอมมาก แล้วก็จำง่าย โดยเฮียจะรินน้ำครั้งละ 50 ml เท่าๆกันทั้งหมด 6 ครั้ง โดยแต่ละครั้งจะพักครั้งละ 30 วิเท่ากัน โดยเวลาดริปทั้งหมดอยู่ประมาณ 2 นาทีครึ่ง และได้น้ำกาแฟสุดท้าย 300 ml สูตรนี้เหมาะกับลูกค้าที่ชอบทานกาแฟที่มี body หนักๆ หรือว่ารสชาติกาแฟเข้มข้น โดยเฮียชอบอธิบายลูกค้าแบบนี้ การกินกาแฟก็เหมือนการกินเบียร์ บางคนชอบกินกาแฟเบาๆ นุ่มๆ อาจจะเป็นเบียร์สิงห์ไฮเนเก้นหรือบัดไวเซอร์ กลุ่มลูกค้าประเภทนี้ก็จะชอบกินเป็นกาแฟคั่วอ่อน หรือบางคนชอบกินเบียร์โฮการ์เด้น สมอร์นอฟกลิ่นพีชกลิ่นเบอร์รี่ กลุ่มลูกค้าประเภทนี้ก็จะชอบกินเป็นกาแฟ special กาแฟแต่งกลิ่นต่างๆ แต่ถ้าบางคนเป็นสายร็อกชอบเบียร์ช้างลีโอหรือรีเจนซี่ก็จะเลือกกินเป็นกาแฟคั่วกลาง body จัดๆสูตรเข้มข้นแบบของเฮีย เห็นไหมครับ ขนาดเบียร์กลุ่มลูกค้ายังไม่เหมือนกันเลย ถ้าเราอยากทำให้ลูกค้าถูกใจก็แค่ถามลูกค้าว่าชอบการคั่วระดับไหน แล้วก็ปรับสูตรให้ตรงใจกับเขา โดยสูตรแก้ว 20 ออนซ์เฮียจะใช้น้ำกาแฟที่ดริปได้ 200 ml ที่เฮียเสิร์ฟเป็นแก้วใหญ่เพราะเฮียขายต่างจังหวัด ถ้าได้น้อยลูกค้าไม่อิ่ม แล้วเขาไม่กลับมาซื้อซ้ำ โดยแก้วนี้เฮียขายอยู่ที่ราคา 60 บาท ต้นทุนอยู่ที่ 15 บาทนะ โดยการตั้งราคาก็สำคัญ เพื่อนๆอาจมองว่าทุนแค่ 15 บาท ทำไมเอากำไรเยอะจัง แต่อย่าลืมเรื่องการบริหารเวลาด้วย เพราะกว่าเราจะได้กาแฟแต่ละแก้วต้องใช้เวลาประมาณ 10 นาที บวกเวลาเมาส์มอยพูดคุยกับลูกค้าด้วย ตรงนี้เฮียให้เป็นไอเดียเฉยๆนะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยอยากขายเท่าไหร่ บางคนอาจขาย 30 เอากำไรแค่ 15 บาทก็ได้ ขอให้น้องๆทุกคนขายดีนะ เดี๋ยวมีสูตรกาแฟใหม่ๆเฮียมาแชร์ให้เหมือนเดิม ถ้าใครอยากได้เมล็ดกาแฟอุปกรณ์กาแฟก็อุดหนุนได้ที่ร้านเฮียที่ Facebook หรือใน Shopee Number 36 นะครับ